โอเค เราจะให้ดูฝั่งนี้ก่อนนะครับนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเป็นไงครับน่ากลัวอย่างที่คิดไว้ไหมฮะ
ไม่ค่ะ
<laughs> เจ็บน้อยไหมครับวันนี้
น้อย
ไม่ค่อยมากเท่าไหร่เนาะนะครับแต่ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับรู้สึกตึงๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเคสคุณอ้อมนะฮะวันนี้เราทำอะไรไปบ้างแล้วก็วันนี้คุณอ้อมเป็นงานแก้นะครับคุณอ้อมสุกัญญาเป็นงานแก้เรามาดูเหตุผลกันว่าเขาแก้เพราะอะไรนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวให้น้องกัญญานะครับมาช่วยดูนิดนึงอ่ะกัญญาเอาฝั่งไหนดีกัญญามาฝั่งนี้ก่อนกันเพราะว่าหมอถนัดฝั่งนู้นโอเคครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูฝั่งนู้นนะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวให้ดูอันนี้คือหลังทำทันทีนะครับของคุณอ้อมสุกัญญานะครับเนาะอาการบวมก็มีอยู่บ้างแต่ว่าสิ่งที่อยากจะให้ดูก็คือว่าให้รับทราบครับว่าในแต่ละเคสเนี่ยนะครับเพื่อนๆได้ดูหลายๆเคสว่าแต่ละเคสเนี่ยมีลักษณะโครงสร้างใบหน้าแล้วก็มีปัญหาแต่ละเคสเนี่ยไม่เหมือนกันดังนั้นเนี่ยนะฮะการเสริมจมูกไม่ใช่ว่าเป็นการแบบเขาเรียกว่าทำงานแบบทำงานหยาบเหมือนโรงงานอะที่แบบว่าเป็นแบบบล็อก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 มาเลยก็ต้องเป็นบล็อกเดียวกันไม่ใช่แต่การเสริมจมูกเนี่ยเป็นการที่เขาเรียกว่าเราต้องดูสัดส่วนใบหน้าของคนไข้เป็นสำคัญนะครับเพื่อทำให้ผลลัพธ์ของเขาเนี่ยออกมาเนี่ยแม่นยำแล้วก็ perfect สมบูรณ์แบบเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับย้อนไปสำหรับเคสคุณอ้อมกันนะฮะนี่ครับอันนี้เป็นงานก่อนเป็นภาพก่อนทำนะครับของคุณอ้อมนะครับก็คือขอเล่าประวัติคร่าวๆคือว่าคุณอ้อมเนี่ยเคยเสริมมาแล้วรอบนึงนะฮะถูกต้องไหมฮะแต่ว่าเห็นไหมครับสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าแกนจมูกของคุณอ้อมเนี่ยมีลักษณะที่ดูเฉียงไปทางฝั่งหนึ่งอย่างชัดเจนเลยฮะฝั่งนี้เห็นคือฝั่งไหนครับกัญญาขวาเนาะถูกต้องไหมกัญญาเห็นไหมว่าแกนจมูกเขาจะเอียงๆนิดนึงอ่ะเอ็นเอ็นนิดนึงทางขวาเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าเรื่องแกนจมูกเนี่ยสามารถแก้ไขได้ไหมนะครับเพราะตอนแรกพี่หมอก็มีแผนว่าสมมุติถ้าเขามีเรื่องฐานจมูกที่ดูสูงอยู่แล้วอ่ะเราทำการเรื่องต่อกระดูกแทนนะครับแต่เคสนี้เราทำการปรับฐานเฉยๆนะครับแล้วก็เราจะเหลาซิลิโคนให้รับกับใบหน้าของเขามากกว่านี้นะครับใครที่เข้ามาดูแล้วนะครับแล้วก็ถ้ามีคำถามเนาะสามารถที่จะ leave comment ไว้เลยนะครับถามพี่หมอได้เลยนะครับช่วงนี้เพจปลิวเลยต้องเป็นเพจใหม่นะฮะโอเคดูนะครับแล้วก็ไปดูด้านตรงปลายนะครับจะสังเกตเห็นว่าปลายจมูกเขาเนี่ยจะค่อนข้างดูยาวผิดปกติไปนะครับมันดูลักษณะเป็นดูงุ้มๆนะครับเนาะพี่อ้อมนะครับโอเคเดี๋ยวขอดูด้านข้างนิดนึงครับ แล้วก็เดี๋ยวกัญญาพาไปดูหน้าตรงอีกทีหนึ่งนี่ครับเห็นไหมครับจะสังเกตว่าทรงเดิมเนี่ยปลายจมูกจะค่อนข้างดูงุ้มเลยนะครับแล้วก็บริเวณสันจมูกเห็นไหมฮะจะดูลักษณะดูโก่งๆทั้งที่ตอนแรกคนไข้เคยแจ้งพี่หมอแล้วนะว่าครั้งก่อนที่เคยทำตอนนู้นใช่ไหมฮะบอกว่าเคยมีกระดูกค้ำนะครับแต่สังเกตไหมครับว่า คนไข้มีกระดูกค้ำแต่ปัญหาเนี่ยยังไม่ได้รับการแก้ไขเพราะว่าสันจมูกคนไข้ยังมีลักษณะที่ดูโก่งๆอยู่นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าตรงนี้แก้ไขได้หรือเปล่าขอเริ่มจากหน้าตรงก่อนแล้วกันครับขอเริ่มจากหน้าตรงนะว่าแกนจมูกดูตรงขึ้นหรือเปล่านะครับเห็นไหมครับอันนี้ก่อนผ่าตัดนะแกนจมูกดูใสนะฮะแล้วก็ ลักษณะค่อนข้างคมเลยอะคมแบบบาดมือนะครับเอามือไปโดนปุ๊บเลือดไหลอ่ะ <laughs> อันนี้ก็เวอร์เกินไปนะครับนะฮะแล้วก็ปลายจมูกนะฮะที่ดูตึงนะฮะเรามาดูกันนะครับว่าหลังจากที่เราปรับฐานนะครับและเอาซิลิโคนเนี่ยให้รับกับใบหน้าคนไข้มากขึ้นวางอยู่ในเทคนิค การวางซิลิโคนใต้เยื่อกระดูกนะครับออกมาแล้วจะเป็นยังไงบ้างส่วนตรงปลายเนี่ยเราจะลองปลายด้วยกระดูกสังเคราะห์ด้วยนะครับนะฮะดูนะฮะอันนี้ before นะ นี่ฮะ after เห็นไหมครับจะสังเกตว่าตอนนี้ครับแกนจมูกของคุณอ้อมนะครับ มีแกนที่ตรงขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับก่อนผ่าตัดนะครับเห็นไหมฮะก่อนผ่าตัดชั่วโมงที่แล้วยังมีลักษณะที่ดูแกนเอียงอยู่เลยและดูหน้าแข็งนะครับตอนนี้ทำให้ดูหวานขึ้นครับก็คือว่าจากแกนที่ดูเอียงๆเราจะปรับให้ตรงขึ้นครับเนี่ยเห็นไหมฮะมันจะเฉียงนะฮะเราจะปรับให้ตรงขึ้นแล้วก็จากที่ดูคมๆจะทำให้มันดูละมุนมากขึ้นนะครับส่วนตรงปลายที่ดูงุ้มก็ทำให้มัน perfect ให้ดูหวานขึ้นนะครับนี่ฮะเห็นไหมครับว่าตอนนี้แกนจมูกตรงแล้วเห็นไหมฮะเส้นสีขาวที่ตกกระทบใบหน้าเห็นไหมครับจะมีเส้นสีขาวเส้นหนึ่งที่ตั้งฉากกับนิ้วพี่หมออันนี้อยู่ตรงกึ่งกลางแล้วนะครับส่วนอาการบวมทั้งสองข้างยังมีเป็นเรื่องปกตินะครับขวามักจะบวมกว่าซ้ายนะครับแต่อยากจะให้สังเกตตรงปลายจมูกนะครับปลายจมูกอันเก่าเนี่ยจะค่อนข้างดูงุ้มๆเลยแหละนะครับแล้วก็ตึงด้วยถามเจ้าตัวจะรู้เลยเนาะว่าเวลาคำมันจะแข็งๆนิดนึงใช่ไหมคะนะครับแต่ตอนนี้เป็นไงครับลองคำดูสิครับ นิ่มไหม
นิ่มค่ะ
นิ่มนะเห็นไหมครับเวลามือเขาแตะเห็นไหมฮะมี elastic เด้งๆเห็นไหมนุ่มๆนะครับอ่ะขออนุญาตครับเดี๋ยวดูด้านข้างนิดนึงครับนี่ฮะด้านข้างได้รับการแก้ไขใหม่แล้วครับนะฮะจากเดิมนะฮะเดี๋ยวให้ดูนะนี่ครับแกนจมูกเดิมเห็นไหมครับว่า กระดูกค้ำมีแต่ว่าเขายังไม่ได้ปรับให้แบบสมบูรณ์แบบและซิลิโคนเนี่ยนะครับอาจจะเหลาไม่เหมาะสมเห็นไหมครับว่าออกมาแล้วเนี่ยโคนจมูกอ่ะมันต่ำกว่าตรงบริเวณสันมันสูงกว่าโคนจมูกเยอะเลยฮะมันก็เลยดูโค้งๆนะครับเห็นไหมครับพอมันโค้งปุ๊บมันก็เลยดูงุ้มนะครับเห็นไหมฮะเป็นเส้นโค้งลงมาเลยแต่ดูนะครับเวลาหมอปรับเปลี่ยนใหม่พี่หมอปรับเปลี่ยนใหม่นะดูนะครับนี่ฮะ นี่ครับเห็นไหมครับว่าสิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงไปนะครับก็คือว่าบริเวณสันจมูกนะฮะที่แต่ก่อนเนี่ยนะครับถ้าจำได้นะฮะมันจะเป็นลักษณะที่ดู curve curve นะฮะ ลิ้นพันกันอีกแล้วนะฮะ curve curve โค้งๆนะฮะตอนนี้จะทำให้มันเป็นเนี่ยฮะลักษณะละมุนมากขึ้นเห็นไหมฮะเวลาการยุบบวมเข้าที่นะครับตรงนี้จะยุบไปอีกนะครับเพราะว่าตอนแรกอ่ะก็เป็น point หนึ่งเหมือนกันที่พี่อ้อมกังวลว่ากลัวเสริมมาแล้วเนี่ยมันดูแข็งเหมือนเดิมถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็คือเราต้องปรับให้ดูละมุนขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยอาการบวมบริเวณตรงโคนจมูกอะฮะจะยุบหมดเลยนะฮะอ่ะอยากให้พี่อ้อมลองสัมผัสลองลูบดูครับ เป็นไงละมุนไหม อันเดิมจำได้ไหมมันจะแข็งๆมันจะแบบเหมือนเป็น step เหมือนจะเป็นแบบขั้นบันไดอะนึกออกไหมฮะแต่ตอนนี้จะสังเกตว่าตรงปลายจมูกของพี่อ้อมนะครับเห็นไหมฮะมีความละมุนมากขึ้นแล้วก็รับกับบริเวณโคนจมูกที่ต้องเป็นจุดที่ต่ำที่สุดเมื่อเทียบกับบริเวณตรงปลายจมูกเห็นไหมฮะทรงที่ได้ก็ต้องเป็นทรง slope SL นะครับหน้าผากเห็นไหมครับ ต้องทำมุมกับบริเวณตรงโคนจมูกเนี่ยให้ได้ 120 องศาตามนิ้วพี่หมอชี้นะครับ แล้วก็เห็นไหมฮะจะสังเกตว่าลายเส้นเนี่ยจะเป็นรูปตัว S นะครับจากหน้าผากลงมาเห็นไหมเป็นตัว S นะฮะแล้วก็ทิ้งลายเส้นลงมาให้เป็นตัว L นะครับตรงนี้มุมตรงปลายจมูกแล้วก็ตรงปากก็ต้องทำมุมให้พอดีกับใบหน้านะครับก็คือเป็นมุม 90 องศา ไม่งุ้มเกินไปไม่พุ่งเกินไป แต่เขาเรียกว่าพุ่งแบบพอดีนะครับพุ่งแบบมนๆไม่ใช่แบบพุ่งแหลมๆนะโอเคเปล่านะครับวันนี้ก็นะฮะตอนแรกบอกไม่มีทรงเลยใช่ไหมฮะแต่ขอยังไงก็ได้ที่ทำให้แบบว่าใบหน้าดูหวานแล้วก็ละมุนขึ้นใช่ไหมครับเป็นยังไงครับตอนแรกกลัวมากไหมครับ
ค่ะ ก็กลัวไม่
ตอนแล้วรู้จักคลินิกเราได้ยังไงครับเนี่ย
ก็ดูผ่าน Facebook ดูไลฟ์ตลอดเลย
อ๋อดูได้ตลอดฮะแต่ตอนนี้ มีข่าวเสียใจมาบอกนะฮะเพจเราตอนนี้กำลังโดนแบบมาร์คซักเกอร์เบิร์กยึดไปอยู่นะฮะตอนนี้กำลังเป็นเพจสำรองนะฮะก็นะครับฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์เพจใหม่เราด้วยนะครับเพราะว่าเพจเก่าเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานานพอสมควรนะฮะในการกู้ขึ้นมาได้เผลอๆเนี่ยถ้าโชคร้ายจริงๆอาจจะหายไปเลยนะครับแต่ว่าก็ยังสัญญากับเพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับว่าจะผลิตคอนเทนต์ดีๆนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าสาระดีๆให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะฮะเนาะโอเควันนี้ขอบคุณพี่อ้อมมากๆเลยนะครับที่เป็นเกียรติให้พี่หมอได้นะฮะสัมภาษณ์ผ่านไลฟ์นี้นะครับน่ารักมากบอกได้เลยว่าทรงเนี้ยนะ นอกจากหวานแล้วอ่ะสวยดูแพงแล้วเฮงแน่นอนโอเคไหมครับเฮงเฮงครับผมโอเคครับสวยมากนะครับโอเคเดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวเรามาต่อกันอีกไลฟ์นึงนะฮะช่วงนี้ต้องไลฟ์กันนิดนึงครับเพราะว่าเพจใหม่เนี่ยไลฟ์หายหมดเลยปกติเนี่ยต้องบอกต้องถามนะฮะกัญญาพี่จาฮะวันวันหนึ่งเนี่ยบางทีจะไลฟ์แค่หนึ่งเคสเองฮะแบบแต่นี้ต้องขยันนิดนึงครับเพราะว่าเพจใหม่เนี่ยแบบเกลี้ยงมากเพจใหม่ก็คือแบบว่า ดูไม่มีคอนเทนต์อะไรเลยนะครับเดี๋ยวเราจะพยายามสร้างคอนเทนต์ให้เยอะที่สุดนะครับเนาะโอเคบ๊ายบายครับแล้วเราเจอกันนะครับ